สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยังลุ้นในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเหมือนเดิม แต่ว่าโอ้โหเริ่มจะเข้มข้นละ เพราะว่ารอบต่อไปคือรอบน็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โปรแกรมวันนี้ สอง คู่นะครับ เกม ห้า ทุ่มตรงเนี่ยมีพามารัสกับโบตาโฟโกเป็น สอง ทีมจากบราซิล แล้วก็รอบดึกนะฮะตีสามตรงเบนฟิก้าจะเจอกับเชลซี ผมเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับ เบนฟิก้าเชลซีตีสามตรงห้ามพลาด ก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาชมเข้ามาเชียร์นะฮะ เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันก็สามารถติดตามได้ตามหน้าจอเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ช่วงนี้ตลาดซื้อขายกำลังคึกคัก หรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะได้นะ ฟุตบอลมีให้ลุ้นมีให้ดูตลอดนะครับ ก่อนที่จะเปิดซีซั่นเพราะว่าฟุตบอลฟีฟ่าคัพครับ เดี๋ยวจะจบก็นู่นเลยฮะกลางเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะพูดคุยสอบถามทัศนะก็สามารถติดตามได้ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ มาเช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งคู่นะครับเบนฟิก้าเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มฟอร์มดีมากครับ จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม C มีอยู่ เจ็ด แต้มนะบาเยิร์นนี่เป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับ ส่วนเชลซีเนี่ยอยู่ในกลุ่ม D ครับเป็นรองแชมป์กลุ่มนี้เป็นฟลาเมงโกได้เป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็เชลซีมาเป็นอันดับสองก็เลยทำให้คู่นี้เจอกัน แต่สถิติคู่นี้เวลาเจอกันนะครับเชลซีกับเบนฟิก้าเนี่ยก็ไปเจอกันในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มมีฟุตบอลยูฟ่า ในรายการเล็กนะครับเชลซีเก็บกินหมดเลย สาม เกมที่เจอกันในฟุตบอลยุโรป เชลซีชนะ สองหนึ่ง สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นวันนี้เชลซีด้วยสภาพทีมฟอร์มการเล่นหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องพวกตัวนักเตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับความสามารถเฉพาะตัวผมก็มองว่าเชลซีวันนี้ก็จะดูเหลื่อมๆเบนฟิก้าอยู่อยู่อยู่นิดนึงนะฮะอาจจะไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นผลแพ้ชนะมีผลเลยมาดูทางด้านเบนฟิก้าก่อนเชื่อว่าเกมนี้ตัวหลักๆก็น่าจะอยู่กันครบ เกมรุกถือว่าโอเคเลยนะครับเบนฟิก้าชุดนี้มีทางด้านพาฟริดิสมีทางด้านอัคคูโตกูมีอังเคิลดิมาเรียคอกชูเป็นเกมรุกที่ต้องบอกว่าดุดันนะฮะในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยทางด้านเบนฟิก้าเนี่ยยิงคู่แข่งไปเก้าประตูเสียแค่สองส่วนเชลซีชุดนี้ครับจะไม่มีนิโคลัสแจ็กสันที่ติดโทษแบนนะโอ้โหมาโดนใบแดงแต่นะแต่ทางด้านเชลซีเองก็ยังมีเลียมดีแลบตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็ฟอร์มเริ่มจะดีเริ่มจะเล่นเข้ากับระบบของเอนโซ มาเรสกาได้สามเกมรุกของเชลซีนะฮะในแดนบนมีทางด้านเลียมดีแลบมีเปโดเนโตแล้วก็รวมไปถึงมาดูเอเก้ส่วนตัวปั้นเกมก็จะใช้โคพาเมอร์เหมือนเดิมนะฮะมิดฟิลด์มอยเซสไกเซโดเอนโซเฟอร์นันเดสนี่เจอทีมเก่าด้วยแล้วก็มีลาเวียเป็นตัวเลือกแนวรับโทซินอดาราบิโอโยครับเล่นกับเลเวโคอาเลเวโควิลส่วนแบ็คขวาซ้ายเป็นริเชมกับคูคูเรยาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเป็นฟุตบอลที่ ผมมองว่าค่อนข้างจะสูสีเบนฟิก้าเกมรุกดีเกมรับก็จะมีตัวเก่าอย่างโอตาเมดี้คุมเกมนะแบ็กซ้ายจอมบุกอย่างทางด้านคาเรรัสเองก็เป็นแบ็กที่น่าจับตามองมากน่าจะสู้กันแบบแลกกันหมัดต่อหมัดนะครับแต่ว่าถ้าที่ชอบเนี่ยผมชอบทางด้านเชลซีด้วยสถิติเดิมๆแล้วก็เห็นเลียมดีหลับเล่นเนี่ยโอ้โหเล่นแล้วยิ่งยิ่งเล่นยิ่งดีนะเลียมดีหลับแล้วไปถึงทางด้านเปโดเนโตด้วยอ่ะผมก็เชื่อว่าเกมรุกของเชลซีน่าจะเจาะแนวรับของเบนฟิก้าได้นะครับเล่นกันยาวๆเก้าสิบนาทีผมชอบไปที่เชลซีขอเบียดชนะก็น่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับทางด้าน เชลซีวันนี้จะเฉือนเบนฟิก้าได้ครับแฟนบอลอย่าลืมนะฮะเข้ามาพูดคุยกันต่อเนื่องสอบถามทัศนะแลกเปลี่ยนทัศนะกัน แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปคอยจาฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับอ่าฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพชิงแชมป์สโมสรโลกกลับมาแล้วในรอบน็อกเอาท์นะครับ วันนี้เดี๋ยวไล่เรียงกัน สอง คู่แล้วกันนะครับ ทุกท่านติดตามกันอยู่ก็เจอกันทุกวันนะคลิปลงทุกวันนะครับ ช่องนี้เลยครับกูรูฟุตบอลผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ หรือจะติดตามผ่านทางช่องอ่าบอลวันนี้ก็ได้นะครับ ก็ ลองพิมพ์ search เข้าไปกดได้เลยครับ ช่องบอลวันนี้นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ากลุ่มกับทีมงานของพวกเราทีมงานบอลวันนี้นะครับที่ไลน์แอด แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ add ไลน์เข้ามานะครับ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับกูรูฟุตบอลชื่อดังนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับรายละเอียดความเคลื่อนไหวข้อมูลตัวเลขสถิติ วิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆนะครับรวบรวมมารอครบสรรพให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับผ่านทางไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ ในโซนอเมริกาใต้เป็นพาเมรัสเจอกับโบตาโฟโกนะครับก็เข้ามาเจอกันเองตรงนี้จริงๆก็น่าจะ เรียกว่าใครดีใครอยู่นะจริงๆถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเอ่อพาเมรัสมีเอสเตวาโอนะครับเอ่อราฟาเอลเวกานะครับมีฟากุนโดตอเลสเป็นสามประสานสนับสนุนหน้าเป้าที่โดดเด่นในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างฟาโกโลเปสนะครับ ส่วนโบตาโฟโกทีมจากบราซิลอีกหนึ่งทีมเนี่ย เอ่อกุนซือเป็นเรนาโตไพว่านะครับ สี่สามสาม มีอลันกับดานิโลเป็น playmaker นะครับสามประสานแดนบนเป็นทางด้านของอาตูอิกอร์เคซุสและก็เจฟเฟอร์สันซาวาริโนนะครับจริงๆใกล้เคียงกันแล้วแต่รักแล้วแต่ชอบเลยนะผมว่าเกิดขึ้นได้หมดเลยคู่นี้คู่นี้ผมว่ายิงกันเยอะนะครับแต่ว่าโอ้ให้เลือกผู้ชนะขอเลือกที่พาไมรัสแล้วกันครับดูเขี้ยวกว่าหน่อยหนึ่งครับก็จะเป็นพาไมรัสที่ผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จกับเบนฟิก้าครับเจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันเสาร์ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์หลักๆ ที่เราติดตามกันอยู่ตลอดทั้งสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นไปที่ทัวร์นาเมนต์ทีมชาติกันบ้างอย่างคอนคาแคฟโกลด์คัพก็รอบน็อกเอาท์แล้วนะครับ แปด ทีมสุดท้ายคู่ของเม็กซิโกครับ เจอกับซาอุดิอาระเบีย เม็กซิโกเป็นแชมป์กลุ่ม เอ นะครับ แล้วก็ยังคงคุมทีมโดยฮาเวียร์ อากีเร่ นักเตะชุดนี้นำโดยราอูล ฮิมิเนส กองหน้าจากฟูแล่ม ซานดิเอโก คิเมเนส กองหน้าจากเอซีมิลาน แล้วก็มิดฟิลด์จอมเก่าอย่างเอซัน อัลวาเรสจากเวสต์แฮมเป็นต้น ส่วนซาอุดิอาระเบียหลายๆคนบอกเฮ้ยมาเล่นทัวร์นาเมนต์นี้กับเขาด้วยเหรอ ใช่ครับ เป็นทีมถูกรับเชิญเข้ามานะครับ เป็นทีมจากเอเชียนี่แหละ ก็เป็นอันดับสองของกลุ่ม ดี เข้ารอบมาได้นะครับ ชุดนี้เนี่ยยังคงคุมทีมโดยแอคเวเรนา แต่นักเตะที่แอคเวเรนาดึงมาเล่นทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยจะเป็นนักเตะเรียกได้ว่าสายเลือดใหม่เป็นการลองแผนลองทีมประมาณหนึ่งนะครับ ไปไล่ดูรายชื่อปราการหลังตัวเก๋ามิดฟิลด์มากประสบการณ์หรือว่ากองหน้าคนสำคัญเนี่ยแทบจะไม่ได้มานะครับในหลายๆตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นอ่าเคเลมอัลดอซารีนาเซอร์อัลดอซารีสองมิดฟิลด์คนสำคัญก็ไม่ได้ติดชุดนี้นะครับ แล้วก็อัลบูลาฮี แนวรับตัวหลักก็ไม่ติดทีมชาติมาเหมือนกันนะครับ ก็คงเป็นชุดซาอุที่ถ่ายเลือดแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ข้นมากกับเม็กซิโกมากนักนะครับ เม็กซิโกผมดูแล้วประสบการณ์กับเวทีฟุตบอลระดับนี้มีมากกว่าครับ และเป็นทัวร์นาเมนต์ของพวกเขาจริงๆด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเอาจริงเอาจังอยากเข้ารอบรองชนะเลิศแน่ๆ วันนี้บทกันไปนานๆครับ การยืนระยะของเม็กซิโกดีกว่า และสุดท้ายจะเอาชนะซาอุดิอาระเบียไปได้ และผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศสำหรับเม็กซิโกนะครับและนั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ